สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV เรื่องของความปรองดองเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ถ้ามานั่งคิดดูตอนนี้ คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีในปี 2549 พันตำรวจโททักษิณชินวัตร กับคนที่ใช้กำลังของกองทัพในการทำรัฐประหารพลเอกสนธิบุญยรัตกลินทั้งสองคนเนี่ย ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรต่อกันแล้วนะครับ อดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตประธานคมช.ก็ดูเหมือนว่าสามารถสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นได้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณมองลึกไปถึงเรื่องของการสร้างความปรองดองของชาติเนี่ยมันเป็นเรื่องของการแก้ไขในสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วทำให้มันถูกต้องใช่ไหมฮะ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการล้ม เรื่องต่างๆที่ตั้งไว้ที่คตส.แล้วก็ไม่สามารถไปไหนได้ เรื่องนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญ ไม่ใช่เรื่องของเฉพาะการนิรโทษกรรม ไม่ใช่เรื่องของเฉพาะการหาข้อเท็จจริงนะฮะเกี่ยวกับการสลายการชุมนุมของประชาชนที่ทำให้มีคนเสียชีวิต แต่ว่ามันเป็นเรื่องในที่สุดแล้ว ของรัฐธรรมนูญนะฮะคือในปัจจุบันถ้าคุณนั่งลองคิดดูเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของคุณทักษิณกับพลเอกสนธิแล้ว คือปัญหาความขัดแย้งในชาติเนี่ยมันฝัง ลึกลงไป โดยที่รากเนี่ยมันฝังลึกลงไปในตัวรัฐธรรมนูญ ซึ่งก็เป็นรัฐธรรมนูญที่ร่างขึ้นมาโดยสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะฮะสสร ฉบับเวอร์ชันยุคของคมช.แต่ว่าถามว่าพลเอกสนธิเห็นด้วยกับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อยู่ในรัฐธรรมนูญ 2550 ที่เราใช้อยู่ไหมคงจะไม่ใช่ อย่างไรก็ดีเนี่ยหลายคนบอกว่าถ้าแก้รัฐธรรมนูญแล้วแก้ให้มันไม่ครบถ้วนไม่ถูกต้องเนี่ย ก็ไม่ควรจะเสียเวลาไปแก้มันดีกว่า ผมมานั่งลองคิดดูเหมือนกันคือหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยแก้เล็กๆแก้น้อยๆจะไม่สร้างแรงกระเพื่อมจะได้ไม่เป็นปัญหานะฮะ เครือข่ายของกองทัพเครือข่ายของฝ่ายตุลาการกับรัฐบาลนี้ที่มาจากการเลือกตั้งก็จะสามารถอยู่ด้วยกันได้ต่อไป แต่ในความเป็นจริงถ้าเกิดคุณปล่อยให้รัฐธรรมนูญนั้น ได้รับการแก้ไขแบบคาราคาซังแบบที่ไม่แก้ที่ต้นตอของปัญหาที่ผิดในตัวรัฐธรรมนูญเนี่ย ถ้าแก้อย่างนั้นในที่สุดแล้วความปรองดองในส่วนของความเป็นนิติรัฐของชาติมันก็ไม่เกิดขึ้น คราวนี้แน่นอนมันมีหลายมาตราที่ต้องมีการแก้ไขนะฮะไปเรื่องของการยุบพรรคมาตรา 68 มาตรา 237 เรื่องของการเปิดโอกาสให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีอำนาจในการทำงานร่วมกับข้าราชการท้องถิ่นมาตรา 265 266 นะฮะแล้วก็ยังมีมาตราอื่นอีกเยอะซึ่งเปิดโอกาสให้ฝ่ายตุลาการตัวแทนของศาลปกครองศาลฎีกาศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีบทบาทในการเลือก สมาชิกวุฒิสภาแล้วในทางอ้อมมีบทบาทในการเลือกคนที่จะไปดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญในองค์กรอิสระต่างๆเรื่องทั้งหมดนั้นต้องแก้แล้วมันจะสร้างแรงกระเพื่อมแน่นอนมันจะสร้างแรงกระเพื่อมแต่ว่าในอนาคตนั่นคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่จะปูทางให้ความปรองดองทางกฎหมายนั้นเกิดขึ้น ปรองดองระหว่างอำนาจนำและประชาชนนะนั่นเป็นสิ่งที่ต้องทำซึ่งในปัจจุบันเนี่ยทำไม่สำเร็จแน่นอนดูท่าทีการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาถึงความตกผลึกมันเป็นไปไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นต้นตอของปัญหาซึ่งยังไงยังไงมันก็เป็นเหมือนตะปูที่ฝังอยู่ในรัฐธรรมนูญนี้ที่ทำให้ เป็นรัฐธรรมนูญที่มีปัญหาอยู่ปัจจุบันนั้นเป็นรัฐธรรมนูญที่มีปัญหาอยู่ในส่วนของสิ่งที่ คนที่อยู่ในแวดวงกฎหมายอาจารย์นักวิชาการทางด้านนิติศาสตร์เขายอมรับกันไม่ได้มาตรา 309 รัฐธรรมนูญนั้นเขียนบอกว่าบรรดาการใดๆที่ได้รับรองไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2549 ว่าเป็นการชอบด้วยกฎหมายและรัฐธรรมนูญรวมทั้งการกระทำที่เกี่ยวเนื่องกับกรณีดังกล่าวไม่ว่าจะก่อนและตรงนี้สำคัญนะฮะ หรือหลังวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้ให้ถือว่าการนั้นและการกระทำนั้นชอบด้วยรัฐธรรมนูญนี้ ถ้าจะแก้ 309 แบบเนียนๆเนี่ย แก้โดยลบในส่วนที่เขียนว่าหรือหลังวันประกาศ ใช้รัฐธรรมนูญนี้ออกไป ลบออกไปแค่ประโยคเดียวก็พอ ถ้าไม่กล้าลบทั้งหมดพูดง่ายๆถ้าไม่กล้าถอนมาตรา 309 ออกจากรัฐธรรมนูญทั้งหมด แน่นอนในภาพรวมในภาพใหญ่ถ้าเกิดคุณยกร่างใหม่แล้วก็ไม่มี 309 เลย แล้วก็ไม่มีมาตรา 309 สำหรับรัฐธรรมนูญเวอร์ชันใหม่ ที่รองรับสิ่งที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ 2550 อันนั้นเป็นสิ่งที่น่าจินตนาการไปถึงว่ามันไปได้ไกลขนาดนั้นหรือเปล่า และในขณะเดียวกันลดบทบาทขององค์กรอิสระหรืออย่างน้อยเปลี่ยนที่มาขององค์กรอิสระ ลดบทบาทของฝ่ายตุลาการหรืออย่างน้อยเปลี่ยนที่มาของฝ่ายตุลาการ สุดแล้วถ้าไม่มีใครทุบโต๊ะเรื่องนี้มันก็จะเดิน อย่างเชื่องช้ามาก ถึงเวลาของช่วง Daily Cover ครับ จะมีโอกาสมีประธานาธิบดีผู้นำเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะฮะคนที่เป็นเต็งหนึ่งของคนที่จะได้เป็นประธานาธิบดีหญิงในปี 2016 นะฮะมองไกลอีกนิดนึงนะ 2016 คือฮิลลารี คลินตัน แต่ว่าอย่างไรก็ดีก่อนจะถึงฮิลลารี คลินตันเนี่ยมีคนที่พยายามที่จะสร้างกระแสขึ้นมาให้ตนเองนั้นเป็นประธานาธิบดีให้ได้ คนที่ลงสมัคร แล้วแพ้นะฮะอย่างเช่น มิเชล บัคมันเนี่ยก็พยายามไปรอบหนึ่งแล้วถึงเวลาก็แพ้มิตต์ รอมนีย์นะฮะ ไม่สามารถเป็นตัวแทนของพรรครีพับลิกันในสหรัฐได้ ตอนแรกเนี่ยบัคแมนเขาก็มาแรงนะฮะพยายามที่จะมาเป็นทางเลือกใหม่สำหรับคนที่ไม่ต้องการให้มิตต์รอมนีย์เป็นตัวแทนของพรรครีพับลิกัน บัคแมนเขาเชื่อว่าเขาสามารถสู้กับโอบามาได้ ถึงเวลาบัคแมนก็ตกกระป๋องนะฮะเงียบไปแล้ว อีกคนหนึ่งที่ตกกระป๋องนะฮะในบทความนี้ก็เขียนถึงเหมือนกัน ซึ่งบทความที่ผมดึงจากบล็อกของ New York Times มานำเสนอท่านผู้ชมในวันนี้ ก็คือซาร่าเพเลน รองประธานาธิบดี หรือเป็นแคนดิเดตรองประธานาธิบดีของจอห์นแมคเคนกลายไปเป็น commentator ของ Fox News ปัจจุบันก็ยังเป็นเซเลบอยู่ แต่ว่าในความเป็นจริงเพเลนไม่ได้มีอนาคตทางการเมืองแล้วนะฮะบัคแมนกับเพเลนคนนี้เคยมีความฝันอยากจะเป็นประธานาธิบดีอย่างสหรัฐ แต่ว่าถ้าคุณลองนึกดูดีๆคนที่มีโอกาสเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐจริงเนี่ย ดูเหมือนว่าบางครั้งอาจจะต้องพึ่งบารมี ในระดับหนึ่งนะฮะความชอบธรรมของงานที่เคยทำในอดีต ยกตัวอย่างเนี่ยจอร์จ W. บุชกับบิลคลินตันเนี่ยเป็นประธานาธิบดีที่ได้รับความนิยมจากฐานเสียงของตนเองมากทีเดียว บุชเนี่ยได้เต็มๆจากพรรครีพับลิกันคลินตันก็ได้เต็มๆจากพรรคเดโมแครตมากกว่าโอบามาด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นคนที่มีโอกาสที่เป็นประธานาธิบดีสหรัฐได้จริงๆในอนาคตผมมองในปี 2016 เนี่ยมันไม่ใช่พวกสสสวที่ได้สร้างตนเองขึ้นมาเฉยๆแต่ว่าคนที่ได้สร้างตนเองขึ้นมาและในขณะเดียวกันสามารถถูกโยงไปถึงอดีตประธานาธิบดีคนอื่นได้ ฮิลลารีคลินตันนะฮะรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ ภรรยาของอดีตประธานาธิบดีบิลคอนโดลิซาไรซ์อดีตที่ปรึกษาความมั่นคงของบุชมีผลงานที่ ประชาชนชาวอเมริกันนั้นเห็นแล้วว่าเฮ้ย มันเด่นชัด นะฮะทำงานมาแล้วเป็นหญิงแกร่งมีประสบการณ์ แถมมีดีกรีนะฮะที่สามารถถูกโยงไปถึงอดีตผู้นำได้ในกรณีของไรซ์ก็คือบุชในกรณีของคลินตันก็คือคลินตันนี่คืออนาคตของผู้นำ ของสหรัฐนะครับถ้าเกิดทุกอย่างเป็นไปตามที่ควรจะเป็น พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้านะครับกลับมานะครับยังมีอีกหลายประเด็นนะครับในรายการ The Daily Dose
รอยไทย ใครทำก็อร่อย
เอแบคโพนะครับอาจารย์นพดล กรรณิกาได้พูดถึงการยุตินะการยุติอคติแห่งนครานะครับเรื่องนี้น่าสนใจเพราะว่าอาจารย์พยายามที่จะเสนอแนวทางเกี่ยวกับการสร้างความปรองดองนะก่อนหน้านี้ก็มีโพลมีงานวิจัยออกมาแต่ว่าก็เป็นงานวิจัยที่อาจารย์นพดลได้สรุปนะฮะพักหนึ่งแล้วนะฮะระหว่างเหลืองกับแดง เหลืองกับแดงที่จริงๆแล้วเนี่ยไม่เคยได้ปะทะกันอย่างจริงๆนะฮะแต่ว่าปะทะกันเชิงอุดมการณ์ มันเป็นปัญหาระหว่างเหลือง กับแดงหรือมันเป็นปัญหาระหว่างเพื่อไทย กับประชาธิปัตย์กันแน่มันก็แล้วแต่มุมมองนะจริงๆแล้วมันก็จะมองลึกซึ้งไปได้มากกว่านั้นด้วยซ้ำไปเป็นปัญหาระหว่างอำนาจนำ กับประชาชนเป็นปัญหาระหว่างกองทัพนะฮะกับ ฝ่ายที่มาจากการเลือกตั้งเป็นปัญหาระหว่างฝ่ายตุลาการกับฝ่ายที่เน้นการเลือกตั้งนิยมนะฮะก็แล้วแต่มุมมองแต่ว่าจะให้ดูนิดนึงว่าอาจารย์นพดลกรรณิกาได้สรุปไว้ว่าอย่างไรนะครับไปดูโขดของอาจารย์นพดลกันนะฮะ อาจารย์บอกว่าสิ่งที่บั่นทอนเสถียรภาพของรัฐ นะฮะและต้องให้ระวังคืออคติ แห่งนคราอันเป็นแหล่งรวมศูนย์อำนาจและความทรงอิทธิพลของกลุ่มคนเฉพาะกลุ่มที่สามารถกดดันการตัดสินใจของฝ่ายการเมืองได้และมักจะมีอิทธิพลอยู่ในเมืองหลวงและหัวเมืองใหญ่ๆของประเทศหรืออาจจะอยู่ในต่างประเทศนะ โดยคนกลุ่มนี้พยายามกดดันการตัดสินใจของผู้ที่จะมาเป็นรัฐบาลให้ทำในสิ่งที่ปกป้องผลประโยชน์ของตนเองและพวกพ้องมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมของประชาชนทั้งประเทศ ในขณะที่ภาคประชาชนนั้นอ่อนแอเกินที่จะต่อรองได้ และจะถูกใช้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของทฤษฎีเกมการเมือง ที่ห้ำหั่นกันโดยไม่คำนึงถึงความเสียหายโดยรวมของประเทศและอาจทำให้เกิดวัฏจักรแห่งความเลวร้ายในสังคมไทยที่สร้างความแตกแยกของคนในชาติ อาจารย์นพดลพูดต่อไปว่าดังนั้นจึงเสนอให้ต้องยุติ ให้หยุดนะฮะอคตินะฮะ แห่งนคราเสียและหันมาส่งเสริมมาตรการต่างๆที่จะทำให้ภาคประชาชนและภาคประชาสังคมนั้นเข้มแข็งอย่างแท้จริงมาเป็นตัวกำหนดทิศทางการพัฒนาประเทศเตรียมตัวเป็นผู้นำเปิดพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญของภูมิภาคอาเซียนและนานาชาติในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เพื่อความสุขที่ยั่งยืนของสาธารณชน เรื่องนี้อาจารย์นพดลพูดได้ตรงประเด็นนะฮะถ้าคุณนั่งลองนึกดูเนี่ยสิ่งที่ต้องสร้างก็คือ ความไร้ความเป็นอคตินะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ดีมันมีมากกว่านั้น เมื่อคุณนั่งลองคิดดูเกี่ยวกับปัญหาการเมืองในประเทศไทยมันไม่ใช่ว่าประชาชนไม่มีอำนาจในการต่อรองประชาชนนั้นมีอำนาจในการต่อรอง และเขาต่อรอง ผ่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขาต่อรอง ผ่านพรรคการเมืองเขาต่อรองผ่านนายกรัฐมนตรีที่เขาต้องการให้เข้ามาบริหารราชการแผ่นดิน เขากำลังต่อรองกับอะไร เขากำลังต่อรองกับอำนาจที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเขากำลังต่อรองกับสวสรรหา เขากำลังต่อรองกับปปช. เขากำลังต่อรองกับกกต. เขากำลังต่อรองกับศาลปกครองศาลรัฐธรรมนูญศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเขากำลังต่อรองกับฝ่ายค้านตลอดกาล นั่นคือฝ่ายประชาชนนะประชาชนนั้นมีอำนาจในการต่อรองเสมอและเป็นอำนาจในการต่อรองผ่านการเลือกตั้ง เพราะว่า civil society เนี่ยนะฮะองค์กรในสังคมต่างๆซึ่งต้องเป็นตัวแทนประชาชนเนี่ยกลับไปเป็นตัวแทนของเครือข่ายที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง นั่นน่ะแหละคือสองนักราที่แท้จริง ไม่ใช่ต่างจังหวัดกรุงเทพ ไม่ใช่เมืองหลวงหัวเมืองกับราษฎร แต่ว่าประชาชนเลือกตั้งนิยม กับเครือข่าย ที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ถ้าหยุดอคติ อันนี้ได้ ประเทศไทยไปได้ พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมานะครับมีข่าวต่างประเทศครับ ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองในพม่าสามารถยุติลงด้วยการที่องซานซูจีนั้นเป็นมิตร กับประธานาธิบดีเดนเซนได้เนี่ย เมืองไทยก็แก้ไขปัญหาได้ฮะใครจะไปคิดว่าพลเอกอาวุโสตานช่วยในปัจจุบันนั้น จะไม่ค่อยมีอำนาจในพม่าแล้วนะถอยหลังไปอยู่เบื้องหลังไปอยู่ behind the scene ในขณะที่องซานซูจีนั้นชนะการเลือกตั้งซ่อมที่ผ่านมาแล้วก็ได้เข้าไปมีบทบาทมากยิ่งขึ้นในรัฐบาล กับทาง คนที่ถอดเครื่องแบบทหารใส่สูทแล้วก็มาเป็นประธานาธิบดีเหมือนกับมาจากการเลือกตั้งนี่คือสิ่งที่ ชัดเจนมากขึ้นว่าเฮ้ยขนาดพม่าเนี่ยยังปรองดองกันได้ คราวนี้เมืองไทยจะปรองดองในแบบที่ทำแบบปลอมๆหรือแก้เนื้อหาให้เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงอันนั้นก็เป็นสิ่งที่คนไทยนั้นจะต้องเลือก ในปัจจุบันเนี่ยในพม่าเขามองแล้วว่าประธานาธิบดีเต็งเซงนั้นกลายเป็นผู้นำประชาธิปไตยไปแล้วโดยที่องซานซูจีนั้นสนับสนุนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี ผมไม่ได้มองว่าประเทศไทยนั้นจะต้องทำในรูปแบบที่พม่าทำเราไปได้ไกลกว่านั้นเราสามารถทำให้ประเทศชาตินั้นเป็นประชาธิปไตยที่เต็มใบได้ แก้ในเนื้อหาแทนที่จะไปแก้ในส่วนของลักษณะนิสัยที่ไม่ยอมเข้าหากัน คือไม่ใช่แค่ปรองดองกันโดยบุคคลและเสร็จแล้วจบแต่ว่าต้องแก้เนื้อหาให้มันเปิดโอกาสให้มีความบริหารราชการแผ่นดินอย่างเป็นธรรมด้วย นั่นแหละเป็นสิ่งที่น่าจะทำได้และทำได้ไกลกว่าพม่า ถึงเวลาของช่วง Daily Quote กันนะฮะไปดูโควตประจำวันวันนี้เป็นของคุณคำพกานะฮะ คุณคำพกาความย้อนแย้งของตรรกะชุดนี้คือการที่พวกคุณคิดว่าผู้หญิงหากไม่มี feminist mind โทษจะหนักกว่าผู้ชาย นี่คือการกดขี่กันเองของผู้หญิงด้วยกันคุณคำพกานี่ กลายเป็นว่า วิพากษ์วิจารณ์ พวกบรรดา feminist เพราะว่าบรรดา feminist ในเมืองไทยกลายเป็นไม่ใช่ feminist ของจริงอะไรเงี้ยคือ น่าสนใจมากว่าตอนนี้เนี่ยในบ้านเมืองของเราเนี่ย มีการแตก ยอดออกมาของกลุ่มนักอุดมการณ์ในแบบที่ไม่เห็นด้วยกับอีกกลุ่มหนึ่ง มี feminist กลุ่มหนึ่ง feminist กลุ่มหนึ่งมีกลุ่มหนึ่งที่ขับเคลื่อนประชาธิปไตยเสร็จแล้วกล่าวหาว่าอีกฝ่ายนั้นไม่ได้ขับเคลื่อนประชาธิปไตยอย่างแท้จริง แต่ว่าต่างฝ่ายก็ต่างคิดว่าตนเองนั้นทำในสิ่งที่เหมาะสมถูกต้องตามอุดมการณ์ประชาธิปไตยอยู่ ในโลกของการเคลื่อนไหวของกลุ่มอื่นก็มีปรากฏการณ์นี้เช่นกันนะฮะน่าแปลกดีเหมือนกัน Daily Pick วันนี้จะขอพูดถึงเรื่องของราคาน้ำมันนิดหนึ่งแล้วกันเพราะว่า ราคาน้ำมันในปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลยังมีบทบาท สำคัญอยู่นะฮะแทรกแซงกลไกตลาดอยู่อย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนเพื่อไทยประชาธิปัตย์หรือแม้กระทั่งพรรคอื่นๆเข้ามาบริหารราชการแผ่นดิน ผมตั้งคำถามนิดนึงว่าคุณจะตรึงราคาน้ำมันไปอีกทำไมในเมื่อข่าวคราวที่มาถึงประชาชนแม้กระทั่งคนขับแท็กซี่เนี่ย มันซึมลึกไปทั่วแล้วว่าเขารับข่าวสารต่างประเทศได้อย่าง ทันทีทันใด real time เกิดเหตุในตะวันออกกลางเขารู้ทันทีราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกสูงขึ้นถูกลงเขาทราบทันทีเขาคาดการได้ล่วงหน้าแล้วราคาน้ำมันในประเทศจะถูกลงหรือจะแพงขึ้นเขาคาดการได้ล่วงหน้า1อาทิตย์2อาทิตย์หรือแม้กระทั่ง1เดือน2เดือนด้วยซ้ำไปผมคิดว่าผมนั่งแท็กซี่ทุกวันนี้คนขับแท็กซี่ทุกคนคาดการราคาน้ำมันได้แม่นกว่าผมอีก ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะเปิดโอกาส ให้ประชาชนนั้นคาดการราคาน้ำมันเองแล้วปล่อยให้ราคาน้ำมันขายปลีกในประเทศนั้นเคลื่อนไหวตามกลไกตลาดอย่างแท้จริง โดยที่ปราศจากการแทรกแซง ที่สร้างหนี้ให้กับภาครัฐ มากจนเกินไป น่าลองคิดดูนะฮะ นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้พบกันใหม่ในคืนวันหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ